นิทานเรื่องจระเข้จอมตะกละ ในป่าลึก ริมลำธารใส มีจระเข้ตัวใหญ่ หนังลายเขียวเงา นามว่าเจ้าตะกละ เจ้านี่กินเก่งสุดๆ กินปลาเป็นร้อย มะม่วงหล่นมาไม่ทันพื้น มันก็งับเข้าปากทันที ฮึม อร่อยจังเลย เจ้าตะกละพูดพลางเคี้ยวตุ้ยตุ้ยเพื่อนเพื่อนสัตว์ทั้งป่าพากันงงว่ามันไม่เคยอิ่มเลยสักครั้ง วันหนึ่ง แดดร้อนเปรี้ยงเจ้าตะกละกินปลาจากลำธารไปเกือบทั้งฝูง แล้วก็ตามด้วยผลไม้จากต้นไม้10 ต้น โอ้ย ท้องฉันแน่นไปหมดเลย มันคราง นอนแผ่ตรงริมบึง เพื่อนเพื่อนเดินมาดูด้วยความตกใจ เจ้าตะกละ นี่เจ้ากินอะไรไปบ้างเนี่ย กระต่ายน้อยถาม เออ ก็กินทุกอย่างที่เห็นนะสิ เจ้าตะกละตอบพร้อมลูบท้องตัวเองเบาๆ นกฮูกแก่บินโฉบลงมาจากต้นไม้ใหญ่ เจ้าตะกละเอ๋ย การกินมากเกินไปไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะ เจ้าตะกละทำหน้าซีด แต่ฉันห้ามตัวเองไม่ได้ ฉันหิวตลอดเวลา เจ้าควรกินอย่างพอดี เลือกของที่มีประโยชน์ และหยุดเมื่ออิ่ม เพื่อนๆพยักหน้าเห็นด้วยกันหมด วันต่อมา เจ้าตะกละเริ่มเปลี่ยน มันกินปลาน้อยลง เคี้ยวช้าๆ ไม่รีบกลืนเหมือนแต่ก่อน มันเริ่มสนใจผักริมบึง และผลไม้ที่ตกลงมา เพียงแค่ชิ้นเดียวก็พอ ฉันเริ่มรู้สึกเบาขึ้นแล้วนะ เจ้าตะกละยิ้ม เพื่อนๆดีใจ ตะโกนให้กำลังใจ เวลาผ่านไปไม่กี่วัน เจ้าตะกละกลับมาแข็งแรง มันว่ายน้ำไวเหมือนเคยเล่นไล่จับกับนากน้อย ปีนหินกับกระต่าย และนอนดูดาวกับนกฮูก ดีจังเลยที่เปลี่ยนตัวเองได้ เจ้าตะกละคิดในใจ ตอนนี้มันไม่ใช่จระเข้จอมตะกละอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นจระเข้สุขภาพดีแห่งลำธารใส นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การกินอาหารมากเกินไปอาจทำให้เราไม่สบาย หากเรากินอย่างพอดีเลือกสิ่งที่ดีต่อร่างกาย เราก็จะแข็งแรงและสนุกกับทุกวัน เหมือนเจ้าตะกละที่กลายเป็นจระเข้แสนสุขภาพดี
ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ